<laughs> มา <coughs> เอาละพี่พร้อมพร้อม พร้อมนะพี่นะ ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องผู้โดยสารขึ้นเครื่อง รอบสุดท้ายกำลังจะออกแล้วโปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ไปเลย ปึ้ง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  ขอสัก15รอบนะ นะ โอ้โหอะไรวะ ขอ15รอบก็ไม่ได้
やるしかねえ。
<coughs> พี่จะบอกว่าโอนะไม่ใช่ศูนย์นะ เห็นไหมเนี่ย โอนะไม่ใช่ศูนย์ ถ้าเลขศูนย์มันจะมีขีดอย่าพิมพ์ผิดนะ อย่าพิมพ์ผิดนะด้วยความปรารถนาดีจากอาเต๋า มา เอาวะถ่ายพายุให้หน่อยเว้ย จังหวะนี้ มันต้องแบบนี้ดิ <coughs> ถ่ายพายุมาว่ะถ่ายพายุมาว่ะงานพายุพี่
俺にかなうわけがない。
งานพายุว่ะ
銃口から逃げられると思うな。
7K บอกแล้วมันต้องแบบนี้นะพี่ๆนะ เมื่อกี้มันขาดทุนอยู่ 6,000 ไงเลยซื้อเบ็ดละ100แม่ง มา มา ไหลไปเลยลูกขอแบบไหลตาค้างไปเลยนะลูก งานตาค้างต้องเข้าอ่ะ งานตาค้างต้องเข้าอ่ะไหลแบบนี้เซ็กซี่ขนาดไหนอ่ะเซ็กซี่ขนาดไหนอ่ะไหลแบบนี้ ไหลแบบนี้เซ็กซี่ขนาดไหนอ่ะ
雑魚が俺に勝てると思うな。
โอ้โห
銃口から逃げられると思うな。
มันต้องท่วมวะยังไงก็ต้องท่วมอ่ะวันเนี้ย ยังไงก็ต้องท่วมอ่ะ ลืมดูรีวิวเลย โอ้ยพี่คนนี้ทันทุกรอบเลยนะ3รอบของจริงจัด
見事だ。
7K พี่ซามูไรอโยธยา ซามูไรอโยธยา เป็นไงอ่ะ 17,000 7K บวก 4,000 ได้ครับข้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร <coughs> เอายุทธลุงไปปั่นเล่นไป ลุง ไปนอนก่อนนะพี่ไม่ทันอีกคนดีใจแป๊บกล้องไม่ทันโอ้โหพี่ รอบสุดท้ายด้วยผมต้องลงไลน์แล้วนะถ้าใครไม่ทันรอบนี้พี่ต้องรอรอบบังแล้วนะ ผมต้องไปทำบอลก่อนเดี๋ยววันนี้จัดบอลมาให้อีกวันนี้บอลเยอะมาก พี่หานอยู่เปล่า สายบอลรอก่อนนะเมื่อคืนทำเสร็จแล้วนะแต่ไม่ได้เข้ามา มีธุระแต่วันนี้สัญญาเลยจะแวะมารอบบัง เดี๋ยวแวะมา ไม่เป็นไรน้องเต่าน้องรักของพี่ ครับพี่รักนี่ <laughs> ครับพี่รักพี่คลายพี่รัก พี่รักนะอย่าที่รักเลยพี่รักก็ดีแล้ว ใครไม่ทันโทรหาลุงครับ หิวหรอน้องบูม หิวหรอเดี๋ยวพาไปกินข้าวไหม เจ็ดเคงานฟรีว่ะงานฟรีว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
งานฟรีว่ะเบส50 งานฟรีว่ะ
おう、覚悟はできてるか。
เจ็ดเค งานฟรีว่ะเบส50
มา
มาดิ มาดิ
ขอละลั่น
มาดิขอลั่นเลยนะขอแบบไหลตาค้างไปเลยอะ เชี่ยงานพายุต้องเข้าแล้วแบบนี้ ต้นไม่ได้ต้องปลายแล้วล่ะงานพายุงานพายุยังไง งานพายุยังไง
คูณ ลงคูณเดียว
ไหลไหมไหลไหมเคลมหมด ลมหมด โหจังหวะนี้พายุอย่างเดียวไม่ได้แล้วว่ะ เอาหน่อยดิเฮ้ย
คูณตรงนี้ไอ้สัตว์
ท้ายพายุท้ายพายุท้ายทอร์นาโดอ่ะรู้จักเปล่าท้ายทอร์นาโดอ่ะ แต่มันไม่ไหลอ่ะ 7K ลมหมด
เอ
7K
อ
ยังเหลืออยู่พายุยังเหลือพายุยังเหลือนะ เอาวะ1,000 กว่าบาทก็เอาของฟรี
これが実力の差だ。覚えておけ。
ของฟรีไม่เอาได้ไงอ่ะ กิมกดมามันเป็นหมื่นแล้วนะมันถึงไอ้นี่
素晴らしい結果だ。
กดมาเป็นหมื่นแล้ว
เอาอีก
ได้3 นาที ต้องรีบมาบันทึก
เฮ้ย
โอ้โห 7K ธรรมดานะเนี่ยไหลอีก
เฮ้ย scatter ตัวเดียว
<coughs> งานฟรีเปล่างานฟรีเปล่างานฟรีเปล่า <coughs> แต่ โหนึกว่าให้แก้ตัว
แค่นี้
7K ให้โอกาสว่ะ ซามูไรให้โอกาสว่ะซามูไรให้โอกาสว่ะพี่ๆเป็นยังไงอ่ะ รีบตามเลยนะซามูไรนะพี่รีบตามเลยนะ PGC X Bet นะพี่
覚悟はできてるか。
มาตรฐานสากลเลยนะตัวเนี้ยผมโคตรชอบพระเอกในใจผมเหมือนกันนะ ผมให้หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะตัวนี้
เฮ้ยวาย
เจ็ดมาไหลขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนอ่ะ
เออ
ไหลขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนอ่ะงานตาค้างต้องเข้าอ่ะ งานตาค้าง
ขอคูณ
โหแซวไม่ได้เลยแซวไม่ได้เลย
ขอคูณ
มีแต่ลมไม่มีพายุเลย
ขอคูณ
ขอพายุทิ้งขอพายุไปทิ้ง อะไรวะมีดไม่ตก เฮ้ย จริงอะ
เออไหลนี่ไหลนี่ไหล
จริงอะ
นี่ไหล
ไหลให้หน่อยเซ็กซี่หน่อย
โอ้ ไหลไม่ค่อยสวยตัวไม่ค่อยสวย
เซ็กซี่หน่อยไหลแบบนี้เซ็กซี่หน่อย เอาว่ะเอาว่ะ
ไหลไม่ค่อยสวยเลย
ไหลแบบนี้เซ็กซี่หน่อยว่ะ 0.16แล้วมึงมามึงไหลทิ้ง มา มีดแมงคอม 7K เออขออีกหน่อยวะขออีกหน่อยวะท้ายพายุขออีกหน่อยวะ โอ้ย งานฟรีงานฟรี
เอ้ย1,000เว้ย1,000เว้ยได้
โอเคงาน